สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้น้ำคลองมาแล้วนะคะ เราก็ได้ไปทำการดักปลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะได้ปลาเยอะไหมคะ นี่นะคะ เราดักตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราเพิ่งดักไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ จะได้ไหมคะ โทรศัพท์อยู่ไหนอะระวังล่วงน้ำนี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ อันนี้ข้างบ้านเราเองนะคะทุกๆคน มีมะ โอ้ เต็มเลยทุกๆคนเป็นปลาซิวนะคะ อันนี้น้ำตั้งแต่ฝนตกน้ำเพิ่งล้นฝายครั้งแรกนะคะ นี่นะคะเราก็ ตักปลา ก็เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาทำ ปลาเห็ดนะคะ โอ้เยอะอยู่ค่ะทุกคน นี่เราเพิ่ง ตั้งรีเมื่อตอนกลางวันนะคะ ได้สักประมาณสองสามชั่วโมงค่ะ อันนี้น้ำมาใหม่นะคะเพิ่งเพิ่งล้นฝายวันนี้วันแรกนะคะโหก็ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย เป็นอาหารบ้านๆนะคะ อยู่แบบธรรมชาติ โอ้ยกับครึ่งสวิงเลยค่ะทุกคน นี่มาตอนตอนบ่ายๆเราตักไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้มาตักรอบสองแล้วนะคะ หมดแล้วเหรอ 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 ปลาซิวเหรอ
อยู่ล้วน
วางตกแหน่วิธีการขึ้นนะคะทุกคนดู ดูดิ โอ้เยอะมากเลยค่ะมี
วันนี้ทำไป
ปลากระดี ปลาซิวบ้านเรียกปลาอะไรก็กระซิวควายเก๊ ปลากระซิวควาย ตัวมันมันจะเป็นกระซิวตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ
ไปไปไป
ทำปลาเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำปลาเห็ดกันนะคะทุกคน
ดูปลาดูปลา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาที่เราตักไว้เมื่อกลางวันนะคะ อันนี้ตักรอบสองแล้วนะคะ ไหนอ่ะ โอ้ยเต็มกระถางเลย เกือบครึ่งกระถางเลยนะคะ ตัวสวยด้วย
ซิว
ตัวสวยมากเลยสดๆเลยค่ะ เราจะทำปลาเห็ดกันนะคะ ทำเลยเหรอ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ตัดตัดหัวขี้ออกเหรอ แล้วก็จะมาตัดหัวปลาแล้วก็เอาเอาขี้มันออกนะคะ แล้วก็จะมาทำปลาเห็ด แต่มาถ่ายตอน เป็นปลาเห็ดให้ดูอีกทีนึงนะคะ
เต็มหมดเลย
นี่นะคะทุกๆคนปลาที่เราตักเมื่อวาน ก็ได้เป็นปลาเห็ดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทอดนะคะ เป็นปลาเห็ดเป็นตัวๆอย่างนี้นะคะ เราจะไปทอดอีกทีนึงนะคะ น่ากินไหม นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังทอดนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ปลาสดๆจาก คลองข้างบ้าน เราก็จะทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ น่ากินมากเลยทุกๆคน เรามาดูตอนทอดเสร็จอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะปลาเห็ด เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ชิมนี่อร่อยไหมปลาเห็ด รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
มันคือรสชาติอร่อย
นี่นะคะปลาเห็ด ปลาสดๆจากริมคลองค่ะ
ปู
อันนี้ปูนาทอดกรอบ อาหารริมคลองธรรมชาติค่ะ นะคะทุกคนหลังจาก หลังจากที่เราทำปลาเห็ดแล้วนะคะ เราก็จะ ตำน้ำพริกปลาทูค่ะ นี่เราก็ได้ปิ้งพริกกันอยู่นะคะ เราจะไปตำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ อาหารบ้านๆนะคะทุกคนทำกินเองค่ะ พอปิ้งพริกให้ให้สุกแล้วเราก็จะมาปอก ปอกพริกนะคะ ปอกแล้วก็ ตำค่ะ ตำ แต่เราจะมาตำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ ปิ้งพริกให้หอมก่อนค่ะ นี่นะคะเราปิ้งพริกไปเราก็จะ ปิ้งปลาทูไปด้วยค่ะ ใช้ปลาทูตัวเดียวพอนะคะ ปิ้งให้หอมๆ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆค่ะ เรามาดูกัน อีกทีนะคะตอนตำนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราปิ้งพริกกับปลาทูเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ปอกพริกแล้วก็แกะเนื้อปลากันค่ะเดี๋ยวระหว่างที่รอปอกพริกกับแกะเนื้อปลานะคะเดี๋ยวเราจะไป ทำขนมปลาซิวค่ะเราเตรียมใบตองไว้แล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาปลาซิวมาใส่ค่ะ ใส่เพื่อใส่ใบตองห่อแล้วก็ไปปิ้งนะคะทุกคนทุกทุกคนเราก็เอาปลาที่จะคะแนบนะคะเอามาใส่ ใส่ใส่ใส่ใบตองไว้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการห่อกันนะคะ นี่นะคะแม่ห่อให้หน่อย
อุ้ยหนาแท้ละ
หนาเหรอ
เออ
แม่ว่าไม่หนาเอ้าลองเกี่ยวดู
แต่ซุกแล้วมันก็ซุก
ห่อใบตองนะคะทุกคน เราก็จะไปปิ้งกันค่ะ แม่มาพอดีเลย <laughs> ห่อไม่เป็น นี่นะคะเราก็จะห่อนะคะ อันนี้อันนี้แม่ครัวแล้วนะคะแม่ครัว คนที่ทำปลาเห็ดไอปลาคะแนบด้วยแล้วก็ห่อด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ห่อ เราก็ใส่นั่นหนีบเลยมั้งไอที่ปิ้งอะมั้ง นี่นะคะ
มีดด้วย
ห่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดก่อนนะคะ นี่นะคะ แม่ครัวมาทันเวลาค่ะเพราะเราห่อไม่เป็น <laughs> เมื่อกลางวันทอดไปแล้ว ตอนเย็นเป็นคะแนบ แค่นี้ใช่ไหม เอาแผงอยู่นู่นนะใส่ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่แผงปิ้งนะคะ ยาวพอดีแผงเลยมั้งนะมาจับให้ นี่นะคะใส่แผงปิ้งค่ะ เราจะไปปิ้งกันนะคะ ไปค่ะ ปิ้งกันเลยค่ะ ต้องเติมไฟมั้ยแม่
ไฟอ่อนๆก่อนแล้วมันจะไหม้ไม่ทันสุก
นี่เราก็ปิ้งก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาปอกพริกนะคะ จะใส่กระเทียมรอก่อนนะคะ กระเทียม แล้วก็ใส่พริกขี้หนูด้วยนะคะ นี่นะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ ใส่ครกกันไปเลยค่ะ อ๋อแม่ซับงั้นเลย
อืม ก็ดีอ่ะ
ตำพริกปลาทู ค่ะ ปอกพริกขี้หนูเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาปอก พริกสดที่เราย่างไว้นะคะ ข้างๆก็กำลังคะแนบปลานะคะ เจียงลอกไปตองแควกควักแควกควัก
ไม่
นี่นะคะ แล้วก็ปอกพริก
ไม่
ที่เราเผา
ว่าไฟไม่แรงเสียหนูหนูหนู
เนาะถ่านมันก็เบาแล้วนะหมอแต่ถ่านมันเดียวหมอ ถ่านกลางน้าแม่หมดแล้ว
อยาก
นะคะแล้วก็ปอกพริกค่ะ ปอกพริกสดค่ะ